รู้สึกไม่พอใจสถานการณ์ในปัจจุบันทุกข์เกลียดเศร้าขาดแคลน ฟังเรื่องนี้ ดอกบัวที่ขาวบริสุทธิ์นั้น เติบโตมาจากโคลนตมที่ดำมืด ดอกบัวที่บริสุทธิ์นั้นถูกนำเอามาบูชา กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ ที่มาของดอกบัวนั้นก็มาจากโคลนตม ที่สกปรก แล้วก็เป็นสิ่งปฏิกูล เหม็นเน่า แต่ทว่า ไม่ไร้ประโยชน์ เพราะในสิ่งสกปรกในสิ่งปฏิกูลนั้นเต็มไปด้วยสารอาหารที่ ทำให้ดอกบัวนั้นขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง เสมือนสิ่งเน่าเหม็นในชีวิตเราที่ เราให้นิยามว่า ความทุกข์ ความเศร้าความจนความขาดแคลน ถ้าเรามองด้านเดียวมันก็จะเหมือนโคลนตม ที่ไร้ค่า แต่ถ้าเรามองเป็นทวิลักษณ์ เป็นคู่กัน ขาวย่อมมีดำ สูงย่อมมีต่ำ เพราะสิ่งต่างๆล้วนแล้วแต่ เปรียบเทียบ การเปรียบเทียบทำให้รู้จัก คุณค่าของสิ่งที่มี เมื่อไม่มีขาวไฉนเลยจะเข้าใจถึงความงามความงดงาม ของสิ่งดำมืด เมื่อไม่มีต่ำ จะรู้สึกซาบซึ้งกับความสูงได้อย่างไร เมื่อมีความงดงาม ย่อมปรากฏ ถึงสิ่ง ที่เรียกว่าขยะแขยง ทุกสิ่งล้วนมา พร้อมกับเหรียญสองด้าน ฉะนั้นเลยปราชญ์โบราณจึงกล่าวว่า จงสรรเสริญทุก ขณะของชีวิต แม้จะยากไร้ จงสรรเสริญ ทุกขณะ ในชีวิต แม้จะขัดสน จงสรรเสริญ ทุกวินาที เพราะแต่ละขณะนั้นล้วนแล้วแต่ ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อทุกโมงยาม ถูกสรรเสริญ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เมื่อนั้นชีวิตจะเปิดเผยปาฏิหาริย์ พร้อมทั้งการหลุดพ้นจากสภาวะ ของการยึดติดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เราไม่ได้ มีตัวตนเดียว ผู้ใดก็ตามที่รู้สึกว่า อยู่ในสภาวะจนตรอกไร้หนทาง ขอให้รับรู้ไว้ว่า เรามิได้มีตัวตนเดียว เรามีล้านล้านตัวตนเป็นอนันต์ที่ มีความรู้ มีคำตอบ ที่จะพาเรานั้นหลุดพ้นออกจากสภาวะในปัจจุบัน ที่เราอาจจะตีความหมายว่าเป็นสภาวะของ ความเน่าเหม็น ความยากไร้ ความทุกข์และความเจ็บปวด ฉะนั้นเลยอย่ารีบด่วนตัดสิน โมเมนต์ขณะต่อชีวิต อย่ารีบด่วนตัดสิน รอดูไปก่อน เมื่อมีดำย่อมมีขาว ให้ย้ายสภาวะจิต จากสภาวะดำมืด ให้ระลึกถึงความขาวที่ยังมีอยู่อีกหนึ่งฟากของชาติภพ เมื่อนั้นแล้ว เราจะดึงดูด สภาวะสีขาวเข้ามาเบรน เข้ามาเติมเสริมแต่ง ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ก็เพราะว่าเวลาไม่มีอยู่จริง อดีตปัจจุบันอนาคตมีอยู่พร้อมกันตอนนี้ ชาติภพตอนนี้ ณ เวลานี้อาจจะขาดแคลน แต่ให้รับรู้ไว้ว่า ตัวตนชาติภพอื่น ที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ที่มีความรัก การเติมเต็ม ยังมีอยู่ข้างๆหูเรา และรอให้เรา จดจ่อ เพื่อที่จะดึงเอาข้อมูลต่างๆ มารังสรรค์เปลี่ยนสภาวะปัจจุบัน ฉะนั้นเลยผู้ที่ เปลี่ยวเปล่า เหงา รัก จงซาบซึ้งขอบคุณความเดียวดาย ที่ทำให้เราได้เห็นคุณค่า ของความหมาย ของการมี ความรักความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง จงขอบคุณ ความดำมืด เพราะความมืด เสมือน สิ่งปฏิกูลที่อยู่ในโคลนตม ที่เป็นอีกหนึ่งฟากของดอกบัวสีขาว เพราะฉะนั้นดอกบัวสีขาวไม่ใช่สิ่งใด ดอกบัวสีขาวนั้นเติบโตมาจากโคลนตม เพียงแต่เราเห็นแค่ภายนอก เราจึง มองไม่ทะลุว่าดอกบัวนั้นประกอบด้วยอนูของโคลนตม ดำมืดนั่นเอง ฉะนั้นเลย อย่าสาปแช่งความมืด อย่าสาปแช่งความยากลำบาก จงสรรเสริญและมองให้เห็น คุณค่าความหมายของทั้งสองด้าน